ถ้าใครยังบ่เคยเก็บเด้อจ้ะอันเก็บลองมากินได้เนาะ ก็ อุ้ย Come here. สวัสดีจ้าพี่น้องเป็นจังไดเนาะสำบายดีกันบ่จ้า มื้อนี้เนาะจ้ะน้ำก็จะพาไปเก็บสะเดาเนาะจ้ะสะเดาฝรั่งเนาะพอดีน้ำคิดอยากกินตำป่นเนาะจ้ะกินกับผักสะเดาลวกแล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนเนาะจ้ะคือสิแซ่บคิดอยากเนาะจ้ะ คิดจังไดบ่คิดอยากแล้วช่วงนี้มันออกน้ำเนาะจ้ะมันเริ่มออกแล้วแหละปกติเพื่อนของน้ำเนาะจ้ะเขาจะไปเก็บมาให้น้ำกินเนาะถ้าน้ำเห็นใบมันน่ะน้ำหูอยู่ว่าอันเนี้ยแม่นสะเดาฝรั่งอีหลีเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งกันนะจ้ะว่าน้ำสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้แล้วน้ำจะพาไทสันออกไปน้ำเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มสี่สิบแล้วนะจ๊ะทุ่มสี่สิบน้ำคิดว่าคงบ่มีคนออกมาเดินแหละเนาะ โอเคเฮาก็ไปตามล่าหาผักสะเดาฝรั่งกันนะจ้าพี่น้อง Where you going? ฮะ ปัดกระต่ายอะรถแบบนี้ ไทสันอันนี้รถไทสันเด้อจ้ะนี่ <laughs> รถไทสันเด้อนี่ ไทสันจะไปไหนเหรอ ฮะ รู้สึกสะอาดมันบ่ ไทสันจะไปเก็บสะเดาครับท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยครับ นี่นี่ this one this one this one ต้นนี้แล้วแต่ต้นนี้แหละ นี่แหละมันขึ้นได้อยู่บ่สูง ช่วงนี้เนาะมันก็จะออกมาหมองนี้เหมาะมากเลยเนาะ ไทสันไปพุ่นเหรอ หมองนี้เหมาะมากเลยที่จะเก็บเพราะว่ามันมีอันนี้เนาะจ้ะมีโพนให้เฮาขึ้นมาเนาะ หมองอื่นก็มีเนาะที่พวกน้ำขับรถวนๆมันกันเบิ่งอะแต่ว่ามันสูงโอเคมาลงมือเก็บกันเลยเนาะจ้ะน้ำบ่ฮู้เด้อจ้ะว่าภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าต้นอิหยังเขาบ่ได้เอิ้นว่าสะเดาดอกจ้ะมันเป็นต้นบางอย่างแต่ว่าใบมันออกขมๆเนาะหมู่คนไทยของน้ำเนาะจ้ะเขาพาน้ำกินน้ำก็เลยกินมันแซ่บเนาะไปเอาไปลวกกินกับป่นอย่างเงี้ยเหมือนสะเดาเลยเนาะจ้ะโอเค ลงมือเก็บมีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง น้ำก็จะไปเก็บเนาะ ถ้าใครยังบ่เคยเก็บเด้อจ้ะอันเก็บลองมากินได้เนาะ ก็ อุ้ย Come here. อืม ไทสันแลนน้ำหมู แลนน้ำหมาตัวอื่น โอ้ยเนาะ พู้นน่ะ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  ว่าแต่สิบ่มีคน มีคนอยู่ตั่วหนิ พู้นน่ะเพิ่นส่ายหาง อันนี้มันไกลเด้อจ้ะน้ำซูมได้สุดแล้ว ว่าแต่จะบ่มีคน งานเข้าแล้วทีนี้ไทสัน พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ โอ้ ยืนคุยกันใกล้กันคักแท้ ถ้าเขาย่างไปนี่ ไทสันเจอด่าแล้ว งานเข้าแล้ว พู้นน่ะเพิ่นส่ายหางมับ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  โอ้ เผลอคราวเดียว อันนี้ก็ใกล้สองทุ่มแล้วเด้อจ้ะ น้ำคิดว่าบ่มีคนอีหลี น้ำก็เลยออกมากัน ลากมาเลย
Oh, I see. Yeah, I'm down in Surat Thani, like, the, the, we have a Saman. All right.
Hi, yes, thank you.
I just say, my missus is Thai as well.
Is she? What is her name?
Yeah, yeah. I'm normally in Thailand.
Hiya.
So, yeah, Surat Thani I'm, we're based in.
Where's that? Sorry.
Sur Surat Thani.
Oh, Surat Thani, you down south.
Yeah, Surat Thani, yeah.
Pronounce it different, that's all.
Yeah.
Yeah, that's it, yeah.
Yeah. Hello, cutie boy.
So,
Yeah. When I shouted, yeah, that's naughty. If we got up there, like you said, if they started scrapping, we'd fucking hell of a job to get them apart, like, they'd
They're gone. อืม
just rip the sands apart. Like.
อืม
We'd both been at the fucking vets tonight, then, if we had, right?
แฟนน้ำตกใจแบบว่าถ้าเกิดหมามันกัดกันอิหยังจั่งซี้มันก็เราก็ต้องไป มันยากเนาะจ้ะอยู่นี่ถ้าเกิดอิหยังขึ้นเนาะ <laughs> ก็เกือบงานเข้าโอเคเราก็มาเก็บกันต่อนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นยอดที่น้ำเก็บเมื่อกี้เนาะ <laughs> ไทสันเบิ่งดีๆเดี๋ยวแล่นหนีอีกเดี๋ยวงานเข้าอีก มีแต่ยอดอ่อนๆเด้อจ้ะพี่น้องนี่ อันตากล้องก็เป็นห่วงหมา ย้านหมาแล่นหนี โอ๊ย น้ำสั่นเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าน้ำหนาว สิบองศาเนาะ Where's the dog?
Come on. Huh?
ตกลงมานี่ดับแน่
See the dog looking at you.
โอ้ Hello doggy. มีแต่ยอดอ่อนๆเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ฮู้หม้องแล้วฮู้หม้องแล้วเนาะเราก็ต้องมาเก็บอีก เขาเป็นหมู่มีหมู่เป็นหมาเหรอ <laughs> อยู่นี่หมาอยู่นี่ เขาเลี้ยงไว้อั่นเขาเลี้ยงไว้เฝ้าฟาร์มเนาะจ้ะ
Where?
ฟ้าวเก็บหนาว หนาวหนาวหนาว พอแล้วเด้อจ้ะนี่ส่ำนี่ น้ำได้ โอ้ยสั่นหนาวแฮง ส่ำนี่ก็กิน ก็สิเบิดเนาะจ้ะ พู้นน่ะต้นใหญ่มากเลยเด้อต้นใหญ่แฮง หม้องนี้เก็บง่ายพร้อมมีโพนให้มีอั่นโพนให้ขึ้นพร้อม มีหลายเด้อจ้ะต้นนั้นก็แม่นเด้อจ้ะแม่นคือกันแต่มันสูงเนาะต้นนั้นมันสูงแฮงเราเก็บบ่ได้ หลายแฮง โอเคน้ำก็พามาเก็บสะเดานะจ๊ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นสะเดาอังกฤษเนาะ หลายๆคนที่อั่นอยู่อังกฤษ ก็คงเคยกินแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าอั่นน้ำอยากเก็บให้คนทางบ้านเบิ่งเนาะเบิ่งนำเนาะว่าอั่น อยู่นี่ก็มีสะเดาฝรั่งกินคือกันนะจ๊ะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้องถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแน่เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าโชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย